คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทยสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้นและความสำเร็จทั้งหมดนี้ควรจะเป็นของคุณบริษัท The Icon Group มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ให้เป็นต้นแบบของการเป็นธุรกิจออนไลน์ที่สินค้าดีการตลาดดีระบบการเทรนนิ่งดีโดยให้ความสำคัญกับความถูกต้องโปร่งใสสินค้าที่มีมาตรฐานผ่านการรับรองและตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยอเพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพที่ดีและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้ดีไอคอน r รุ p เป็นสัญ,ญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคให้ความใส่ใจในการควบคุมคุณภาพและราคาสินค้ารวมไปถึงการคุมเข้มในเรื่องของการขายตัดราคาจึงทำให้ดีไอคอนกรุ๊ปเป็นแบ,บรนด์ธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคสามารถครองใจและเข้าถึงผู้บริโภคจนได้รับรางวัลบริษัทธรรม,มาภิบาลและผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี2019บริษัทดีไอคอนกรุ๊ป ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2561โดยคุณพออวรัตผลวรัติวรกุลประธานกรรมการเริ่มต้นธุรกิจโดยมีเป้าหมายในการผลักดันอาหารเสริมที่รวบรวมสารสกัดเกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลกภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าบูมคอลลาเจนโดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากปลุกกระแสนในการบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพ และการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์จนนำไปสู่ก้าวสำคัญที่พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพรูมคอฟฟี่นอกจากนี้บริษัทดีไอคว่ากรุ๊ปยังสร้างระบบที่ตอบโจทย์การซื้อขายออนไลน์อย่างระบบดรอปชิฟฟูลฟิลเมนต์ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องออกไปส่งของให้ยุ่งยากเพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมดทำธุรกิจได้สะดวกสบายผ่านมือถือแค่เครื่องเดียว รองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยการเปิดตัว DI ไอคอนแวร์เฮาโกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่วัสดุโครงสร้างฟูดเกรดได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลมีพื้นที่จัดเก็บสินค้ามากกว่า3,000ตารางเมตรมีระบบรักษาความปลอดภัยและ CCTV ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ25องศาตลอด24ชั่วโมงมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและเช็คสต็อกสินค้าทุกวันและสามารถรองรับสินค้าได้มากกว่า5ล้านชิน้น พร้อมทั้งรองรับการสั่งซื้อผ่านระบบ e-commerce 1 0อเร์ซโดยการจัดทําระบบ back office รองรับการชําระเงินในรูปแบบของ e-payment ช่วยให้ตัวแทนจําหน่ายและผู้บริโภคสามารถซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น DIcon Group ทุ่มทุนกว่า300ล้านบาทเพื่อรองรับการเติบโตและขยายโรงเรียนสอนทําธุรกิจออนไลน์ที่ล้ําสมัยที่สุดในประเทศไทย DIcon House โฉมใหม่ขยายพื้นที่ห้องเรียน และเพิ่มพื้นที่การเรียนรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นพร้อมจัดแคมเปญพิเศษเพื่อขอบคุณตัวแทนและผู้ใช้สินค้าภายใต้แบรนด์ The i c o n Group มาอย่างต่อเนื่องจากแนวคิดที่มุ่งมั่นตั้งใจสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเติมเต็มนวัตกรรมใหม่เพื่อผู้บริโภคและความสำคัญต,ต่อการต่อยอดความสำเร็จทั้งในรูปแบบกิจกรรม CSR ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ตอบย้ำความน่าเชื่อถือด้วยการคว้านักร้องนักแสดงชื่อดังอันดับหนึ่งของไทยคุณโดมประกอหลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาชตคุณบอยประกอนมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิปเว p โปรตีนพลัสและล่าสุดคุณป้องนวัตน,นักแสดงชื่อดังของเมืองไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอยา่างบูมวิตซี พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนคุณกันกันตถาวรดมาทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวข่าวสารรวมถึงข้อมูลต่างๆและดูแลภาพรวมการสื่อสารองค์กรทั้งภายในและภายนอกในปี2564ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งสร้างยอดขายมากกว่า4,000ล้านบาทและขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย10,000ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปี The i คอน Group เป็นบริษัทที่ปลอดหนี้ในระบบหรือ Debt Free Company มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมีความมั่นคงทางการเงินสามารถบริหารจัดการต้นทุนและสร้างกำไรให้เติบโตอย่างต่อเนื่องเพิ่มมูลค่าให้กับองค์กรเพิ่มความมั่นใจในธุรกิจใช้เงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมง,งานกับ t h ไ i คอน Group สนับสนุนความสำเร็จภายในองค์กรด้วยการแจกรถประจำตำแหน่ง Mercedes- Benz SLK ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วกว่า20คันภายในระยะเวลา8เดือนและตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง100คันจากทั้งหมดนี้ Dicon Group จึงถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพดีมีมาตรฐานส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีและการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนอีกมากมาย นี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับและร่วมสำเร็จไปด้วยกัน